ทำไมคุณอาม อันไหนดีอ่ะ ได้ คุณอามบอกให้สวดมนต์แล้วไปนอน เหงาแค่ไหนถามใจดู จะไปดูซีรีส์แล้วค่ะ เห็นแล้ว น่ารัก อุ๊ย พี่หญิงมาเฟียก็มา พี่หญิง แบบิกน่ารักมากค่ะ ทวิตตี้ ขอ ขอทวิตตี้ได้ไหม ได้ไหมอาร์ม ขอทวิตตี้หน่อย พี่หญิงทำอะไรอ่ะ พี่หวานเพื่อนฉันจอยไหม เพื่อนฉันจอยไหมที่เชียงใหม่ พี่จ้า Happy New Year ครับ มีความสุขมากๆนะครับ พี่หวาน เพื่อนฉันเป็นไงบ้าง พี่ออฟชื่ออะไรคะ เอาอีกแล้วเหรอ Hi กาแฟจิรายุ เออเนี่ย วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววะสามใช่ปะสิบกว่าวันฉันอายุสามเอ็ดแล้วว่า จอยมาก เพื่อนฉันจอยมาก ใช่เห็นไปปีนเขาอยู่ อยู่ได้ไปปีนเขากับเขาปะเนี่ย ฮัลโหลฟอร์ด พี่ว่างฟอร์ด ฟอร์ดพี่ว่าง เสียงเป็นยังไงเหรอครับ ขึ้นจมูกเหรอ
มือบังไมค์ ขอโทษ ขอโทษ ขอโทษครับ ใครมาชิมอนเหรอ คนเราสามารถไลฟ์แล้วเอามือบังไมค์ได้ด้วยเหรอ อย่างเงี้ยเหรอได้ยินปะ Happy New Year พี่กบ งานเยอะๆนะจ๊ะ ขอให้งานมาถึงฉันด้วยนะจ๊ะ จะคุยคนเดียวก็ไม่บอก ก็ไม่มีใครมาคุยเป็นเพื่อนน่ะ นีโอนีโอ นีโอทักมาสิ ก็ว่าอยู่ทำไมเสียงหายขอโทษ ไม่รู้ใครจะไปรู้ว่ามือมือมันถืออยู่แล้วนิ้วมันรองอยู่ข้างล่าง ดื่มซังซังให้ดูหน่อย อุ้ย แป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง หมดห้องไปแล้วอ่ะพี่หวาน ซังซังหมดห้องไปแล้ว พี่เดินไปหามา พี่พลอย พี่ขิงก็มา อามอยู่ห้องว่างใช่ปะล่ะบอกมาสิ อุ๊ย เดี๋ยวขอไปหาก่อน เมื่อกี้ไปเปิดตู้เย็นแล้วนะแต่มันหมดอ่ะ ดื่มสั่งๆตอนดึกไม่อ้วนเพราะมีน้ำตาล สองเปอร์เซ็นต์ พี่ขิงเดี๋ยวโดนตีปาก Hi from Thailand เธอเป็นพี่ ของมันหมดเพิ่งเอามาจากพี่พิงค์อ่ะพี่หวานแต่มันหมดอ่ะ อาร์มห้องอาร์มยังเหลือเปล่าอ่ะ พี่เบส Happy New Year นะครับมีความสุขมากๆนะครับกลับมาจากเชียงใหม่ได้แล้วเอ้ย ไปปลายหรือเปล่า ใช่ปะ อาร์มห้องอาร์มยังเหลือเปล่าวะห้องฉันหมดอ่ะ โอ้ my god เธอเธอไม่มีเพื่อนทักมาเลย นีโอยังอยู่ปะเนี่ย ได้โปรดมาเที่ยวที่เมืองของฉัน ตาบอยตาบอยอยู่ไหน ดิเอิร์ธพ่ออะไร ได้ครับพี่หวานส่งมานะ ส่งมันเลย คิดถึงนะเต้าฟู่ไม่อยู่เต้าฟู่ เต้าฟู่ไม่อยู่คืออะไรวะ จ้างไปซื้อได้ช่วงนี้รับบทไรเดอร์ อยู่นี่ข้างหน้า มันต้องมีดิในห้องเนี้ยมันจะไม่มีได้ยังไง แต่เราแพนให้ทุกคนเห็นไม่ได้มันรกมาก อ๋อยังอยู่ คือทุกคนเข้ามาดูแล้วก็ออกไปกันหมดแล้วเงี้ยเหรอ ทำไมอ่ะ มีผีอยู่ด้านหลัง Why you gonna hit me หมดหมดคำต่อล้อต่อเถียงกับพี่ขิงอ่ะทุกคน Hi from Myanmar อยากไลฟ์ขายของอะขายอะไรดีอะ เดี๋ยวโกนพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ออกไปไหนอยู่บ้านทั้งวัน ขายเสื้อฮาวาย ป้าก้อย Happy New Year นะครับ กระโดดตบให้ดูหน่อย เรียกชื่อผมหน่อยครับพี่ ไอ้ฟอร์ดอองชองเตดังแล้วอย่าลืมพี่นะ เออว่าอามันต้องไปต่อยมวยกันนี่หว่า เฮ้ยเดี๋ยวไลน์หายวิกเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กี่นาทีละ อีกห้านาทีไป ไปไลน์หายวิกก่อน ผมจะเป็นน้องรักพี่ตลอดไปสาบาน เบาๆไอ้ฟอสพาพี่ไปออกกำลังกายด้วย ไม่ได้ไปเลยตอนนี้ โอม สวัสดีครับ โอมทำไรอ่ะ ไหนบอกหน่อยสิ รอเปิดกล้อง อ๋อ ten year ticket ทุกคน เล่นกับโอม น่าจะ เปิดเมื่อไหร่อ่ะโอมรู้ปะ เออ มึงไม่ต้องบอกก็ได้ค่ะ คุณนุชชี่ Happy New Year นะครับ โหเดี๋ยวนี้คุณสายโซเชียลเหมือนกันนะเนี่ยคุณนุชชี่ น้องรักเยอะจังแจกตังค์ใช่ไหม ไม่มั่นใจเลยว่าบวชเมื่อไหร่พี่ <laughs> ใช่ กูถามแต่ว่าบางอันก็ <laughs> โอ้โห พระเอก พระเอกบอกพี่ คุณนุชี่ไม่เห็นพิมพ์มาหาผมบ้างเลย เอออีเต้มันหายไปไหนอะ ปกติมันต้องต้องมาต่อล้อต่อเถียงแล้วนะ อามทำไรอะ ผมว่าผมไปก่อน ผมไปนัดต่อยมวยก่อน บ๊ายบาย ครับทุกคน เตนตกผา เยี่ยม ให้มันตกไปเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย